กรีถึง
มา
อี พี สี่เลยเหรอคือจะเป็นลมแล้วแม
ตัด อยาก่ถามคนดูว่าเหนื่อยอยู่ไหมเธอ
และจากตอนที่แล้วก็การลงขัดเบ้าด้วยสีดำบริเวณตานะคะ
ห่าง
แล้วอาจารย์ก็ทำให้ดูว่าลงประมาณไหนตอนแรกก็ว่าจะทำเองแต่อาจารย์หันมาอีกที
ตอน สาวค่ะ ลูกทำเพจต้องแบบนี้ค่ะลูก
และอาจารย์ก็ทำให้ดูจึงออกมาปัว
แต่งตาให้รู้ว่าตา
และลงสีเบอร์ห้านะคะ สีประมาณนี้นะคะ ลงนะคะ เกลี่ยให้ฟุ้งให้มีความสม่ำเสมอเรียบเนียนที่สุดดูละมุนที่สุดงานความเรียบร้อยต่อด้วยการติดเรื่องขนตาที่หนามากๆนะคะ
เช็ค ขน
เพราะว่าแต่งสายก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
โฟ
เอ
บาง
อขั้นตอนเราก็อัดไม่ทันนะคะ
และแล้ว
พวกเธอก็อดชมเพราะว่าแบตฉันหมดพอดี เธอก็จะได้ไม่ต้องชมนาน <laughs> คอมพิวก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฉันหลับตาเพราะว่าฉันอยากให้เธอเห็นตาของฉันนะคะว่าเป็นแบบไหนนะ
แบบ
ที่สนใจในการสมัครเรียนก็สามารถที่สอบถามเพิ่มเติมได้และยังมีของแถมให้อีกนะคะ
นะคะ
หลังจบเรียน